วันนี้เราก็จะไปเอา รอยสักไปอยู่บนเรือนร่างของชาวญี่ปุ่น ไทยเทคแทททู
はい。
นะ
はい。
โอ้โหนิ่มกริบ นิ่มอย่างแรง นิ่มมาก ไม่อยากให้เสร็จไวๆ
何やってんの？
มีคนเคยเตือนละชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเดิมๆก็คือว่าคนที่มีรอยสักเนี่ยก็คือจะเป็นพวกยากุซ่าไม่รู้ว่าเนี่ยเขาจะยอมร่วมมือกับเราหรือเปล่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งดูเขาน่ารักดีเอาน้ำลูบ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 พักพักพอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บเป็นผู้ชายครับตัวอาจจะเล็กกว่าผมหน่อยแต่ว่าหน้าตานี่ใช้ได้เลยก็เหมือนเขาทะเลาะกันเนาะผู้ชายก็แบบมองหน้าผมกำเดี๋ยวกำมือเดี๋ยวกำมือแล้วเดี๋ยวแบเดี๋ยวกำผมอุ้ย
うん、まだでも。
สวยไหมสวยไหม
うん。何をしてたら入れないじゃん。
<laughs> เหมือนแฟนเขามา
これすぐに取れないでしょ？
取れるって言われたよ。
いやいや。え、あ、何やってるの？捨てなことに。
Sorry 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 ครับ
いやいや、今から食事に行くから、何や、
บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยว่าเรามาจากถ่ายทำอยู่
何ですか？すみません。
勝手に入れ墨をされて、
เอาละครับแฟนเขามาเหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบ
いや、
มันลบออกได้บอกเขาดิ
もう、ちょっと水で洗ってもすぐに消えます。
ลบได้ลบ
消えますよね。消えますって聞い
ので、はい。うん。
สวยแล้วกู
ごめんなさい。
すみませんすみません
この人が、
สวยมาก
ไม่แท้ทูเนี่ย
พูดก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้จะขอโทษไงすみません
この人が謝ればいい。
すみません
สัมภาษณ์นี้พร้อมกัน
เราก็ฟังไม่รู้เรื่องไงเราก็ เริ่มยิ้มเจือนๆแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นพยายามยิ้มยิ้มแม้ว่าจะยิ้มไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ก็พยายามยิ้มให้เขาจนเขาก็แบบว่า ค่อนข้างที่อารมณ์เย็นลงแล้ว เขาก็เดินจากไปตอนแรกนึกว่าจะโดนต่อยละ